โคก่อน
ใช่ใช่ใช่ตรง
ไปอยู่ตรง รถแล้ว เขิน
วันนี้ปกติเจอแค่แม่ค้าคนเดียว วันนี้หลายคน
วันนี้คูณ3เลยนะ
ใช่ใช่
มาจากโรงเรียนมาแล้วเอ้าโรงเรียนอยู่แถวนี้เหรอคะ
อยู่ฝั่งนู้นค่ะปากกาขาว
<laughs> จริงๆก็จำได้นั่นแหละแต่แกล้งถามเดี๋ยวไม่มีอะไรคุย
ต้องไปฝังเข็มแล้วล่ะหน้า
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ วิ่งมาทำไมกันคะ ถ่ายน้ำกันค่ะ แม่แม่แม่ กินป่ะโอ้ชาไทย2แก้วเลยใส่ครีมชีสด้วย
ครีมชีส
เอาละไปกันร้องทำไมล่ะ เอาไหม ใส่ปะ อันนี้ เดี๋ยวเราแป๊บนึงแม่ขายของอยู่ แป๊บเดียว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอ่งเนี้ย
ทำสิ มันต้องมีคนแบบว่าบ้าแบบเรา
โอเค โกโก้ชาไทยต้องใส่อะไรก่อนคะเนี่ย
ใช่โคก่อน ใช่ใช่ใช่ก่อน
แม่ เลี้ยงลูกด้วย
อ๋อไม่ต้องช่วยเลยค่ะ
นี่มาทุกวันเลยใช่ไหม
ไม่ทุกวันค่ะ
เกือบ
อยู่ เท่าไหร่อ่ะ
พี่
จ่ายปีหน้าได้ป่ะ
เกี่ยวชั่วโมง
ได้ค่ะขับผ่านทุกวันไหมล่ะคะ
ใกล้หมดปีแล้ว
มันก็ผ่านทุกวัน ขอตังค์เปลี่ยนล้อก่อน
ตะโกนเรียกอ่ะ
ไปเก็บตังค์ร้านยาก็ได้นะ
เป็นจรวดไป
แก้วยักษ์ไปเลย
แก้วใหญ่อยู่อะจัมโบ้เลยอ่ะ
ใช่
เรียบร้อยค่ะ
ร้านตัดหญ้าเราต้อง
จัดกันอย่าง
ที่ไหนคะเนี่ย
ดูแลวัดวิมลไงเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่ดีที่เขาเท่าไหร่อะ
เท่าไหร่ ไม่บอกให้ปีหน้าจ่ายล่ะ
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>